โอ้โห ขอแสดงความยินดีดัง ๆ เลยนะครับ กับทุกท่านที่สอบผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ 15-2 ของสายงานอุตสาหกรรม หรือครั้งที่ 16 ของสายเกษตรและปศุสัตว์ก็ตาม ต้องบอกว่านี่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย แต่เส้นทางของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ ทีนี้พอสอบผ่านปุ๊บคำถามที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือ แล้วไงต่อล่ะ ใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลไปเลยนะ เพราะคำแนะนำชุดนี้จะตอบทุกคำถามเลยครับ เราจะมาดูกันไปทีละขั้นตอนเลยว่า ต้องเตรียมตัวและทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้เข้าสู่ระบบการจ้างงานอย่างสมบูรณ์ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ไม่สับสนกันนะ เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ด้วยกันครับ ตั้งแต่การเตรียมเอกสาร การตรวจสุขภาพ วิธีการส่งเอกสาร ไปจนถึงข้อควรระวังต่างๆ ที่สำคัญมากๆ เลยครับ มาครับ เริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องเอกสารนี่แหละครับ ต้องเตรียมให้ครบถ้วนและถูกต้องสมบูรณ์ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เอกสารที่ต้องเตรียมเนี่ยหลักๆ เลยก็จะมีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกัน ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ เจาะลึกกันไปทีละตัวเลยว่า แต่ละอย่างมีรายละเอียดอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง อย่างแรกสุดเลยนะครับก็คือแบบฟอร์มรายงานตัว อันนี้ง่ายๆเลยครับ สแกน QR code ที่เห็นอยู่บนจอนี่แหละ เพื่อดาวน์โหลดฟอร์มออกมาแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ เตรียมไว้ 1 ฉบับพอ ต่อไปก็คือใบรับรองผลการตรวจสุขภาพนะครับ อันนี้เน้นเลยว่าต้องเป็นฉบับจริงเท่านั้นนะ ใช้ฉบับเดียวครับ ส่วนเรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดแบบเต็มๆเลยใน part ต่อไปไม่ต้องห่วง และนี่คือจุดที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยจริง ๆ 3 ปี ใช่ครับ 3 ปี นี่คืออายุของพาสปอร์ตที่ต้องเหลืออยู่อย่างน้อยที่สุดนะครับ โดยจะนับจากวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เป็นหลักเลย ใครที่พาสปอร์ตใกล้จะหมดอายุแล้วเนี่ย ต้องรีบไปทำใหม่ด่วนๆเลยนะ ส่วนสำเนาหนังสือเดินทางนะครับ ย้ำกันอีกทีนะว่าต้องใช้ 2 ฉบับ และต้องเป็นสำเนาสีเท่านั้นนะครับ ห้ามขีดเขียนอะไรลงไปเด็ดขาดเลยนะ คือเรื่องพวกนี้ดูเหมือนเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าทำผิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลย มาถึงเอกสารลำดับที่ 4 กับ 5 ครับ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนกับสมุดบัญชีสำหรับบัตรประชาชนเนี่ยถ่ายเฉพาะด้านหน้าก็พอครับ 2 ฉบับ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ อย่าลืมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะ ส่วนสมุดบัญชีก็เหมือนกันครับ ถ่ายหน้าแรก 2 ฉบับ แล้วก็ต้องเป็นบัญชีที่เป็นชื่อของผู้สมัครเองเท่านั้นนะครับ ธนาคารไหนก็ได้ในไทยเลย และสุดท้ายในหมวดเอกสารนะครับ ก็คือรูปถ่ายสีขนาด 3.5 คูณ 4.5 เซนติเมตรต้องใช้ 2 ใบนะครับ กฎก็คือพื้นหลังต้องเป็นสีขาวเท่านั้น ใส่สูทให้ดูเรียบร้อย แล้วก็ต้องเห็นหูทั้งสองข้างชัดเจนนะ โดยรูปใบหนึ่งเนี่ยเราจะไปติดลงในแบบฟอร์มรายงานตัว ส่วนอีกใบหนึ่งก็แค่แนบไปเฉยๆครับ ไม่ต้องไปติดกาวอะไรทั้งนั้น โอเคครับ พอเอกสารเบื้องต้นครบแล้วเนี่ย เรามาต่อกันที่อีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพนี่แหละครับ เวลาได้ใบรับรองผลตรวจสุขภาพมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องเช็คให้ดีๆเลยนะครับ คือ 1. ต้องมาจากโรงพยาบาลที่เขากำหนดเท่านั้น 2. ต้องมีลายเซ็นคุณหมอ 3. ต้องมีตราประทับของโรงพยาบาล และ 4. ที่สำคัญมากๆ คือต้องมีลายเซ็นของเราเองด้วยนะครับ เช็คให้ครบทุกจุดก่อนเอาไปยื่นนะ เอาละครับ ตอนนี้เอกสารทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมตัว นั่นก็คือการนำเอกสารทั้งหมดไปส่ง ซึ่งเขาก็มีให้เลือกอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกเลยก็คือส่งทางไปรษณีย์ EMS นะครับ ตามที่อยู่ที่เห็นบนจอตอนนี้เลย ส่วนวิธีที่ 2 คือไปยื่นด้วยตัวเองที่อาคารสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ 3 แต่ตรงนี้ขอย้ำตัวโตๆเลยนะว่า ให้นำเอกสารไปใส่ในตะกร้าที่เขาจัดไว้ให้ตรงชั้น 1 เท่านั้น ห้ามขึ้นไปที่ชั้น 8 เด็ดขาดนะครับ ส่วนใครที่เลือกส่งทางไปรษณีย์นะครับ ข้อนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องเขียนเลขที่ใบสมัครสอบกับประเภทงานที่สมัครไว้ที่หน้าซองจดหมายด้วยนะครับ อันนี้จะช่วยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ถูกต้องไม่ตกหล่นครับ เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นส่วนที่ต้องบอกว่าต้องตั้งใจฟังกันให้ดีๆเลยนะ เพราะนี่คือข้อควรระวังต่างๆ ที่ถ้าเราพลาดไปเนี่ยอาจจะหมายถึงการเสียสิทธิ์ในรอบนี้ไปเลยก็ได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องมาเช็คคุณสมบัติของตัวเองกันก่อน ใครที่เพิ่งกลับมาจากเกาหลียังไม่ถึง 6 เดือน หรือว่าใครที่มีชื่อรอสัญญาจ้างงานอื่นอยู่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าจะยังไม่สามารถรายงานตัวในรอบนี้ได้นะครับ ต้องตรวจสอบตรงนี้ให้ดีๆก่อน ประโยคนี้คือสิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ หากส่งเอกสารล่าช้า จะถือว่าสละสิทธิ์การรายงานตัวในรอบนี้ คือมันไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีผ่อนผันอะไรทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ และนี่ก็คือช่วงเวลาสำคัญครับ การยื่นเอกสารทั้งหมดเนี่ยจะทำได้ระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 ธันวาคม 2568 เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเท่านั้น เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลย พอถึงเวลาปุ๊บก็รีบจัดการทันที อย่าไปรอจนถึงวันสุดท้ายนะครับ มันเสี่ยงเกินไป มาถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่การเตรียมเอกสาร การตรวจโรค ไปจนถึงวิธีการส่งและ deadline ที่สำคัญมากๆ ตอนนี้คำถามสุดท้ายก็คือ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะเดินหน้าสู่ก้าวต่อไปเพื่อไปทำงานที่เกาหลีใต้กันแล้วหรือยัง ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดหัวใจ และกดบันทึกวิดีโอโปรดไว้ด้วยนะคะ